เนาอเออจวนจ้าวะา่ะยัาตุ๊ดท่อเอลยเนาะเนา น้อจนหนองแหงออ้งเนอพัตินพัสพัสพัเราเนอะน้อยงนี่เนอนพัดเราละมุนนอนเ้อะองจอนี่นอกกนนอนงงเีนอนเ,เออ ต่อพัดพัดสี่ยาพัดติดน่อเออพัดสีล่ลอ,นะอยลงเลยหนาะน่อยจะเป็นทัเกอเออ